เรียบร้อยครับ อุ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้ผมให้ super poop เลยกันดูไม่รู้เรื่องเลยโอ้ เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นมินิเกมในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Build Battle นั่นเองนะครับซึ่งมินิเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นมินิเกมที่สามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาแข่งการสร้างได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเชิงอารมณ์ประมาณว่าแข่งแบบว่าใครสร้างสวยกว่าหรือว่ามีความคิดที่แบบมีไอเดียที่แบบบรรเจิดในการสร้างนั่นเองนะครับเป็นการดวลแบบพวกแบบเรื่องในเชิงความคิดแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มารับชมช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับช่องนี้เนี่ยผมก็อัพทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ก็จะอัพวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกๆ 4 โมงเย็นนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะอัพ 9 โมงเช้านะครับยกเว้นว่าถ้าสมมติว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือว่าแบบในพวกวันปกติเนี่ยวันไหนที่มันเป็นวันหยุดอันนั้นผมก็จะอัพเป็นแบบ 9 โมงเช้าตามวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่ใช่วันหยุดก็อัพตามปกตินะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองกันนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะถึง 560 ไลค์หรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ตอนนี้ก็กดไลค์ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปนี้เราจะถึง 20,000 วิวหรือเปล่านะครับโอเคก็ลองแชร์ให้เพื่อนดูได้นะครับเผื่อเพื่อนๆจะติดใจตามนั่นเองนะครับซึ่งรู้สึกว่ามินิเกมตัวของ Build Battle นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นมินิเกมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างอัปเดตรัวๆเลยนะครับสำหรับตัวของมินิเกม Build Battle นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่ล็อบบี้แล้วก็ลองเข้าไปเล่นสักตาหนึ่งก่อนเลยดีกว่านะครับ เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เข้ามาในด่านแรกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นระบบใหม่นะครับก็คือมีการโหวตธีมได้ด้วยครับแบบผมเข้ามาที่ผมงงเลยโอเคมารู้สึกว่าเราจะได้เป็นธีมคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่กรอนะครับก็คือจะค่อยๆสร้างแบบสร้างสดๆเลยนะครับเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าผมเคยได้ยินว่าบางคนเนี่ยเขามองแล้วเขาลายตานะครับอันนี้ผมเลยอาจจะแบบว่าสร้างแบบสดๆเลยนะครับแบบไม่กรอนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากให้กอก็สามารถลองทิ้งคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดโหวตเลยดีกว่านะครับว่าอยากให้กอหรือไม่กรอนั่นเองเนี่ยครับเพราะว่ามีบางคนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีโรคเกี่ยวกับแบบยังไงพวก motion sickness อะไรพวกนี้ที่เขาจะไม่สามารถแบบเห็นภาพที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นแบบยังไงเหมือนเป็นแล้วแต่บุคคลนะครับว่าเขาเป็นแบบยังไงมองความเร็วมาภาพเร็วๆเกินก็ไม่ได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นตัวของที่เราสร้างอยู่ดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังหาบันไดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่จริงเอ้ยเดี๋ยวไม่พิมพ์ stand น่าจะง่ายกว่าเนี่ยครับนี่ผมกำลังหานี่เลยเอาผมว่าเอา brick ดีกว่า brick นี่ครับเอา brick อันนี้มาครับ โอเคมาโอ้ยเดี๋ยวมันแป๊บเวลาผ่านไปโอ้โหมันอย่าเพิ่งเวลาอย่าเพิ่งผ่านไปดีวะอย่าเพิ่งสิเราเพิ่งเริ่มสร้างเองโอเคครับมาอันนี้เราจะทำเป็นแบบขาโต๊ะคอมอะครับแล้วก็อันนี้เราควรจะใช้เป็นอิฐแบบ clay ป่ะเอา clay มาดีกว่าครับเอา clay ดีกว่าดีเอา white clay มาเลยนะผมรู้สึกว่าใช้วูสีดำเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนตีเป็นโต๊ะแบบโต๊ะสีส้มๆแล้วกัน orange clay เอา orange garden มาครับไหนดูซิดาวมันยังเปลี่ยนแบบปกติแบบเมื่อก่อนหรือเปล่าไหนดูซิ อ๋อเนี่ย pot floor เนี่ยเปลี่ยนสลับอันนี้แล้วก็เป็นการเปลี่ยนเป็นทั้งอันทั้งตลับเลยโอเคครับนี่แบบนี้เดี๋ยวแบบนี้แล้วก็ผมตั้งคอมแบบนี้แล้วกันนะครับไม่แน่ใจครับคอมพิวเตอร์ผมก็นึกถึงแบบพวกเอาสร้างมอนิเตอร์ก่อนละกันนะครับคือสร้างเป็นหน้าจอคอมไว้ก่อนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเดียจะเอายังไงดีนะครับเพราะคอมพิวเตอร์ผมว่ามันก็เป็นธีมที่ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้แล้วกันครับแล้วก็สร้างขึ้นไปโอ้ยอีก3 นาทีเฮ้ยเวลาอย่าเพิ่งเดินไปเลยสิ เวลาไม่เคยรอใครจริงๆนะครับทำให้นึกถึงเพลงทุ่มอยู่ในใจเลยนะครับตรงท่อนที่เขาร้องว่าอะไรนะ ผมลืมแล้วโอ้ยผมลืมแล้วจะเล่นเองลืมเองเลยเอ้ยไม่ใช่จะเล่นจะแบบยังไงบอกสื่อสารเพลงยังลืมเองเลยนะครับขออภัยนิดนึงผมลืมท่อนไปแล้วอะลืมท่อนโน้ตไปแล้ว หน้าจอคอมหน้าจอ ผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะเอาแบบนี้ผมว่าน่าจะ ผมว่าใช้อีอินนี่ยังดูดีกว่าเลยอะ เออว่ะแต่ว่าไม่เป็นไรครับมา เราสร้างมั่วๆไปก่อนแล้วกันอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคอมพิวเตอร์มันจะเป็นแบบไหนบ้างแบบนี้โอเคแล้วก็เนี่ยต่อหน้าจอโหหน้าจอโคตรเบลเลอร์เลยถ้าคอมพิวเตอร์ถ้าจอเบลเริ่มขนาดนี้นี่ใช้คอมเครื่องแบบขนาดใหญ่ขนาดไหนดีเนี่ยเอ้ยไม่ดีปกติมันขึ้นอยู่กับการ์ดจอนี่หว่าลืมไป ไม่เป็นไรสงสัยคงไม่ได้ใช้คอมเบอร์เริ่มขนาดนี้แต่ว่า นะผมว่าหน้าจอมันก็น่าจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ ถ้าจะสเกลตามขนาดคอมพิวเตอร์จริงๆเหรอ อาจจะสเกลยากนิดหนึ่งโอเคครับปะหน้าจอเราแค่นี้ครับปะ ส่วนตัวของคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างข้างๆครับนี่เราจะสร้างเป็นแบบเป็นตัวของเคสแล้วกันสร้างแค่เคสคอมก็พอแล้วครับแล้วก็เอา iron bar มาครับมา iron bar ครับนี่ iron bar เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ <laughs> เอาไประบายความร้อนเล่นแล้วกันนี่ประมาณนี้นะครับสร้างขึ้นไปนิดนึงครับ สร้างตัวคอมไม่ต้องสูงเท่าไอ้นี่ก็ได้มั้งที่จริงไม่ต้องมาสูงเท่าไอ้นี่หรอกจริงๆครับ นี่ประมาณนี้ก่อนครับแล้วก็สร้างขึ้นมาตรงนี้ อีกประมาณ1 นาทีแล้วโอเคได้อยู่ครับยังพอทันมั้ง พอทันมั้งนะไม่แน่ใจเหมือนกันนี่แล้วก็เรากรีดมาตรงนี้ครับกรีดมาตรงนี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวคอมผมว่าเอาคอมสั้นแค่นี้พอครับนี่ แล้วก็ เราปิดตรงนี้ครับปิดลงไปเลยนี่ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็เอ็นมาตรงนี้อีกนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็ขึ้นไปอีกทีนึง ขึ้นมาสูงๆอีกนิดนึงครับแล้วก็ นี่แล้วก็มาตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็ปิดเอ้ย1 นาทีแล้วว่ะโหเดี๋ยวพึ่งดิอย่าพึ่งดิยังสร้างไม่เสร็จเลยเว้ยยังสร้างไม่เสร็จเลยใจเย็นๆนะใจวางถูกกาวก่อนแล้วค่อยตัดสินกันเดี๋ยว เดี๋ยวผมรีบกรีเลยครับแบบนี้อีก40 กว่าวิครับนี่อีก40 กว่าวิยังทันอยู่ครับตอนนี้พอทันอยู่ ถ้าผมยังทัน ผมจะเดี๋ยวคิดไปคิดมาอาจจะไม่ทันก็ได้นะ ไหนดูซิเอ้ยอันนี้กี่แบบนี้เลยครับมันเร็วกว่าครับนี่แบบนี้ โอเคมาแล้วก็กรีดตรงนี้ออกไปครับนี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับแล้วก็โอ้ย30 วิเดี๋ยวเอาไอ้นี่มาเนี่ยแหละปิดไปเลยอันนี้ปิดไปเลยไม่ต้องเปิดครับนี่โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาเชื่อมสายไฟกันนิดนึงครับนี่เชื่อมสายไฟจากคอมด้านหลังครับปึ๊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 บนี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่เอาประมาณนี้ละนี่แหละครับคอมพิวเตอร์บ้านผมมาโอ้ยไม่มีสวิตช์เปิดด้วยอ่ะเอาอันนี้แล้วกันผมแถมให้เป็นสวิตช์เปิดเอ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าดูไม่รู้เรื่องเอาแบบนี้แล้วกันครับใช้ระบบรีโมทเปิดคอมเอาแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเกือบ ถ้าผมมองไม่ทันนี่เมื่อกี้นี่วางบล็อกผิดนี่ฮาเลยนะไหนดูซิอันนี้เหรอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์งั้นผมให้โอเคแล้วกัน โอเคครับมาไหนดูอันที่2ครับอันนี้ก็ยังเป็นคอมพิวเตอร์แต่เป็นแบบแล็ปท็อปก็โอเคแล้วกันนะให้เป็นโอเคนะครับ ไหนดูซิเครื่องต่อไปครับ เครื่องต่อไปอันนี้ก็ อันนี้มันเป็นแค่มอนิเตอร์เอ้ยแต่ว่าหน้าจอมันใหญ่อาจจะ built-in แล้วกันครับถือว่าเป็น built-in แล้วกันเครื่องนี้หน้าจอใหญ่ดีไหนดูซิเครื่องนี้ อันนี้หน้าจอโอเคครับก็ยังดูเป็นคอมพิวเตอร์อยู่นะครับเอ๊ะหรือว่าเป็นแล็ปท็อปมากกว่าเพราะว่ามันเหมือนแล็ปท็อปมากกว่านะนี้ ทำไมผมรู้สึกว่าคนสร้างแล็ปท็อปเยอะนะ แปลกจังแฮะ โอเคไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ <laughs> ทำไมมีเสียสีมันคนละมันแตกต่างกันครับ โอเคอันนี้ของผมแล้วอันนี้มันโหวตให้ตัวเองไม่ได้เนาะงั้นผมก็ปล่อยไปครับ โอเค มาแล้วก็จะมีครับนี่โอเคเอ้ยคนนี้ผมชอบไอ้นี่ครับผมให้กูดเลยครับผมชอบไอ้ตัวเนี้ยที่มันอยู่ข้างในนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดเนาะโอเค แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ก็คอมพิวเตอร์ครับโอเคให้โอเคแล้วกันอันนี้ โอเคครับ ผ่านไปอีกคนนึงแล้วก็ Diamond Pearls เหรอ เอ๊ะไอ้ตะปุ่มนี่อะไรเนี่ย ปุ่มอ๋อไอ้นี่ปะเป็นแบบ built-in ไงแบบมีปุ่มนู่นปุ่มนี่ให้กดเยอะครับ เฮ้ยไอคนนี้ให้กูครับอันนี้ให้กูเลย มีทั้งสร้างคอมไอ้นี่ครับมาแต่ว่าไม่มีสายไฟเชื่อมเข้าหรือว่าเป็นหน้าจอระบบ wireless วะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับหน้าจอระบบ wireless แต่อันนี้ให้กูละให้โอเคแล้วกัน โอเคแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยว อ๋อโอเคอันนี้นี่เขาเรียกน่าจะเป็นไอ้นี่เลยปะอ๋อไม่ใช่ครับอ๋ออันนี้สายขาด โอเคอุ้ยโอ้ได้ที่6รอบนี้ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะได้ที่6 43คะแนนครับโอเค แต่อันนี้ผมชอบวอลเปเปอร์เขานะสร้างโอเคอยู่ครับ GG ครับนี่ครับ GG โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันรอบที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวของมินิเกม Build Battle นั่นเองเนี่ยครับ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กดเข้ามาแล้วได้อยู่ในล็อบบี้ครับ เมื่อกี้ตอนแรกๆเนี่ยผมไม่เข้ามาแล้วมันแบบยังไงไม่เข้าล็อบบี้เลยนะมันเด้งเข้าไปในเกมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะล็อบบี้นะครับเมื่อถึง 16 คนก็ประมาณ 16 คน คือ อันนี้มันเต็ม 16 คนนะครับ มันก็จะเริ่มแบบยังไงนับเขาดาวโหคนโหดกี่เอ้ยผมไม่เอาไอ้นี่แล้วไม่เอาไอ้คอมพิวเตอร์แล้วเอาไอ้ เดี๋ยวจะเอาคอมพิวเตอร์อีกเหรอ คอมพิวเตอร์อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ นั่นไงครับ <laughs> มากับทีมคอมพิวเตอร์อีกแล้ว โอ้คอมพิวเตอร์2อันรวดเลย โอเคได้อ่ะคอมพิวเตอร์ก็คอมพิวเตอร์ครับ โอเค มาไหนดูซิคอมพิวเตอร์รอบนี้ผมจะสร้างแบบ เริ่มจากสร้างไอตัวเครื่องคอมจริงๆก่อนเลยดีกว่าครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างแบบเหมือนว่ามีปุ่มไอ้นี่แล้วกันครับนี่ แล้วก็อันนี้ผมสร้างแบบไม่สูงมากอ่ะ ปุ่มมันควรจะเป็นสีแดงปะ red red อ่ะ red เอา red hardened clay ไปแล้วกันนี่แปะไออันนี้สูงประมาณเอาประมาณนี้แล้วกันนี่ แล้วก็อันนี้สูงขึ้น2เนาะ2อันแล้วก็อันนี้ปิดไปครับโอเค มาส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา <coughs> iron ละกันครับนี่แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าเมื่อกี้ทำไมผมไอนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมไม่สบายอยู่นะครับก็เลยต้องแบบอาจจะมีไอนิดนึงก็ขออภัยนิดนึงนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเปลี่ยนแปลงบ่อยจนผมปรับตัวไม่ทันเลยครับแหมอากาศต้องก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเกิดอาการป่วยขึ้นมานะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงโอ้โหตกใจเอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมสร้างให้มันนูนออกมานิดนึงดีกว่าครับให้มันดูแบบมันมีอะไรหน่อยอะถ้ามันไม่นูนมันไม่ดูแบบเนี่ยมันไม่มีมิติมันก็ดูแปลกๆเนาะนี่โอเคมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้อีกทีนึงครับนี่ตรงนี้แล้วก็อันนี้เอ้ยไม่ได้ถ่ายตรงนี้ถ่ายขึ้นแบบนี้สิ นี่แล้วก็ ทุบไอ้นี่ออกมา ไม่เอา ผมเก็บไว้นี่แหละแล้วก็เฮ้ยอันนี้มันไม่สวยครับต้องเอา clay อีกอันนึงครับ นี่แล้วก็เอาสีเทามาครับนี่อันนี้ปิดเคสด้วยสีเทาครับ เอ้ยผมว่าเอาเป็นตู้กระจกดีกว่าไหมตู้กระจกเอาเป็นตู้กระจกไปเลย ผมเอาตู้กระจกมันจะได้ดูแบบวินเทจหน่อยครับนี่เอาเป็นตู้กระจกแล้วกันครับ แล้วก็ไหนดูซิอันนี้ผมจะปิดแบบตู้ปกติอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับนี่ แล้วก็เนี่ยครับ นี่แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับนี่โอเคปิดไปแล้วครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเอาเป็นตู้กระจกแล้วกันครับนี่ แหม่ ตู้กระจกครับแต่อย่างอื่นก่อนแรกครับปิดอีนี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่มันโผล่มาเด่นเกินครับนี่ โอเคครับแล้วก็ปิดตู้กระจกครับเราจะลง detail จุดที่แบบเราเด่นๆเนี่ยเราจะเอาเป็นไอ้นี่นะครับเราจะเอาเป็นพวกแบบยังไงไอ้ตัวของฝั่งข้างในนิดนึงแล้วกันครับนี่ผมจะเปิดทิ้งไว้หน่อยละกันว่าเอาตะปุ่มมาติดดีปะเนี่ย เอาตะปุ่มมาติดดีกว่าครับเอาไอ้พวกของหัวมาครับ นี่แล้วก็เอาเป็น color แล้วกันครับเอาเป็นสี Dodger Blue แล้วกันโอเค มาแล้วก็ทำเป็นระบบแบบแบบต่อนู่นต่อนู่นนี่ครับดิ ติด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  นี่แล้วก็แบบนี้แล้วกัน แล้วก็อ่ะเอานี้แล้วกันครับนี่ สร้างประมาณนี้พอครับนี่แล้วก็เอาล่างกับบนแล้วกันผมไม่รู้ผมวางมั่วๆแล้วตอนนี้โอเคครับเอาแค่นี้พอครับสำหรับตัวของตกแต่งข้างในครับต่อไปก็คือข้างนอกก็คือหน้าจอใช่ไหมโอเคหน้าจอตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบคล้ายๆแบบเมื่อกี้อีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าโอ้ยแต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่2นาทีครับมา2นาทีไม่เป็นไรครับ2นาทีก็พอทันอยู่ครับพอทันนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอเดียหัวผมไม่แล่นครับประเด็นคือหัวไม่แล่นเว้ยโอ้ยเดี๋ยวเอาแท่นเหล็กมาเลยมานี่ครับนี่ เอาขาตั้งแบบประมาณเดิมแล้วกันดิปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละเอาเป็นอะไรดีเอา stone เอา stair เอา stair มาก่อนอะอย่างแรกเลยเอา stair เนี่ยกับ stone เนี่ยเอา stone มาอีกอันนึงนี่อันนี้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็น monster นี่หว่า เออไม่เป็นไรใน Build Battle ใช้อันนี้ stone brick อ่ะ stone brick โอเคครับผมพิมพ์เพิ่มแล้วกัน monster egg เออ monster egg เอามาเหอะนะไม่มีผลตอนนี้อ่ะนี่แล้วก็วางไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นวางจอรอบเอเหมือนเหล็กล็อกอันนี้นิดนึงแล้วกันครับรอบนี้มาจากประสบการณ์รอบที่แล้ว นี่โอเคครับแล้วก็อันนี้นี่ มันต้องกว้างโอเคครับกว้างเอาอีกสัก2แล้วกันนะ2 2 2 2โอเคเฮ้ย1นาทีแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะเอ้ย ไอวางเต็มอัตราวางความเร็วเต็มอัตราครับนี่ว่ามีวงมีวูสีเทาอะไรติดตัวอยู่ตอนนี้ใช้ให้หมดครับตอนนี้นี่ที่จริงมันก็มีไม่จำกัดนี่หว่าแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วครับเพราะว่าเป็นไงเวลาเราไม่ทันแน่นอนครับนี่ แล้วก็สายใช่ไหมสายเอา redstone มา redstone เอา redstone มานี่เอา redstone มานี่เลยมาเชื่อมสายไฟครับนี่เชื่อมสายไฟนี่เขาเรียกว่าระบบนี่มันต้องลงรังนิดนึงครับนี่เรียบร้อยครับมาเชื่อมต่อข้างหลังเรียบร้อย ต่อไปเอาอะไรดีคีย์บอร์ดผมว่าไม่น่าจะทันงั้นผมเอาเมาส์แล้วกันครับนี่สร้างเมาส์นิดนึงครับนี่เอาเป็นคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่แบบนี้อ่ะแบบนี้ครับแล้วก็เมาส์แบบนี้แล้วกันครับนี่โอเคครับแล้วก็ ต่อกับอันนี้อีกทีนึงครับนี่4 4 3 2 1โอเคครับนี่ เรียบร้อยครับอุ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้ผมให้ super poop เลยกันดูไม่รู้เรื่องเลยโอ้ อะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้เขาน่าจะเทครับน่าจะใส่เทโอเคครับมาอีกคนหนึ่งอันนี้โอเคยังเป็นคอมพิวเตอร์ครับ ผมให้โอเคแล้วกันนะเพราะว่าหน้าจอเขาจะสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเค แล้วอันนี้เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย คอมพิวเตอร์อ๋ออันนี้สวิตช์ปุ่มปิดปะ โอเคอันนี้ผมยังพอคิดภาพออกอยู่นะ นี่แล้วก็อันนี้เอ้ยอันนี้เขาสร้างสมบูรณ์ครับ มันงั้นให้โอเคอีกอันหนึ่งแล้วกัน 2 1แล้วก็อันต่อไป โอเคอันนี้ผมก็ให้โอเคอันนี้ก็ให้โอเคเหมือนกันครับโอ้ยรสนิยมผมที่แปลกๆให้โอเครัวๆเลยครับจะเป็นอันแรกที่มันอะไรก็ไม่รู้อันนี้เป็นแล็ปท็อปเหรอ แล็ปท็อปเอาไงดีเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ก็มีแล็ปท็อป ให้โอเคแล้วกันนะครับเผื่อบางผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงคนสร้างแล็ปท็อปเยอะจังนะครับถ้าใครรู้สาเหตุก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนอันนี้ผม อะไรเนี่ย โอเคปุ๊บพอแล้วกันให้ปุ๊บ เนาะอันนี้ มันไม่ตรงกับเนื้อหางั้นอันนี้มันใครให้พูบแล้วกันนะครับ คือให้สร้างคอมพิวเตอร์แต่สร้างคนคือแต่ว่ามันก็สวยครับที่เขาสร้างเมื่อกี้ผมว่าให้สวยอยู่อันนี้ผมให้เอ้ย ให้กูดละกันอันนี้ให้กูดดูดีดูดีเป็นพิเศษนะครับอันนี้ ไหนดูซิอันนี้ เอ้ยอันนี้ก็ให้ <coughs> อันนี้ให้กูดละกันครับอันนี้ มันดูแบบรู้ออกมาแบบอารมณ์มันประมาณแบบมันสบายตาครับ อันเอาผมอันนี้ไม่ต้องพูดเลยครับตัดสินกันง่ายๆสั้นๆนะครับ มา legend นะครับ legend อันนี้ให้โอเคแล้วกันนะครับ และคนนี้รู้สึกว่าจะสร้างเป็นแล็ปท็อปอีกอะ เป็นแล็ปท็อปอีกเครื่องหนึ่งครับ โอเคแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ ให้โอเคแล้วกันนะเพราะว่าเหมือนจะเห็นว่าเอ้ยนี่อ๋ออันนี้อะไรครับ เมาส์ป้าเขาคือพยายามสร้างเมาส์มั้งอันนี้ของผมละโอเค มาแถมเปิดฝาโอ๊ยฝาบนผมลืมปิดว่ะ ลืมปิดฝาบนเฮ้ย โอเคมาอันนี้ก็แล็ปท็อปให้โอเคแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยผมชอบอันเนี้ยไอแบบเหมือนเวลาเขียนโค้ดใช่ป่ะอันเนี้ยไอตัวอักษรแบบไอเทคขาวๆอ่ะ น่าจะใช่ครับ ได้ที่2ครับรอบนี้โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ครับมา GG ครับผม มารอบนี้ได้ที่2ครับ เอ้ยแต่ที่1อันนี้ผมให้โอเคนะอันนี้ผมชอบไปตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันดูแบบมันดูสบายตาเหมือนกันนะ โอเค มางั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นตาสุดท้ายสำหรับตัวของมินิเกมนี้แล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีเป็น limited time 2อันด้วย แต่ว่าอันนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้อ๋อเนี่ยมี Christmas Build Battle อยู่เนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นขำๆสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Christmas Build Battle นะครับ โอเคน่าจะรอสักพักเดียวคนน่าจะเข้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตอนที่ด่านเริ่มเลยแล้วกันเนี่ยครับ เอาละครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีธีม Teddy Bear Bell Snowboard Jack Frost แล้วก็ Gumdrop พอเอาสโนว์บอร์ดไอ้นี่ไปที่มันเอาไว้ไอ้นี่ เอา teddy bear แล้วกันครับมาบท teddy bear หนึ่งเสียงครับ teddy bear นั่นไงครับได้สร้างน้องหมีครับผมมาน้องหมีพูดได้เลยครับว่าผมพังครับ clay เอ้ยมันต้อง wool จ้ะเอ้ยเอา clay ดีกว่าครับ เพราะว่า clay น่าจะดีกว่า hardened clay เอ้ยสีก็โอเคอยู่ครับมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มละเลงกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องสร้างน้องเท้าก่อนครับนี่น้องเท้าหมีก่อน นี่โอเคครับแล้วก็เริ่มแล้วก็ค่อยๆไต่ไปปะ นี่ตรงนี้มันต้องสร้างแบบยังไงสร้างเป็นตัว มันจะสร้างเป็นไอ้นี่มันยากว่ะ คิดยากนะเนี่ยโหผมหัวนี่พูดได้เลยครับว่าตันมากเลยตอนนี้นี่อันนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมไต่ขึ้นมาอันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้ ไหนดูซิอันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะวางแถวนี้แล้วกัน ไหนเป็นไงบ้างครับโอเค แล้วก็อันนี้มาเราทำเป็นพุงแบบยื่นออกมานิดนึงครับ ผมว่าเวลาจะไม่ทันเอาครับถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่ทันจริงๆนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับถ้าคิดไม่ทันแต่ว่าไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำก่อนนะครับนี่แบบนี้แล้วกันมาหมีตัวแค่นี้ช่างมันเถอะโอเคมาผมรีบวางละนี่วางบิวขึ้นไปเลยนี่บิวไปเลยบิวขึ้นแล้วครับเอ้ยอันนี้อย่าพึ่งไอ้นี่ดิ อันนี้มาผมทุบออกไปนิดนึงแล้วกันครับนี่เอ๊ะเมื่อกี้ผมถูกเอาทุบสล็อตนู้นโอเคครับ นี่ มาแล้วก็อันนี้ แล้วกันครับนี่ทุบอันนึงแล้วกันนี่อันนี้แล้วก็เติมเป็นวงกลมไปขึ้นไปอีกนิดนึงครับ แล้วก็ไอ้ตรง ท้องน้องหมีเหรอเอาไงกับท้องน้องหมีดีอะ เติมเข้ามายื่นหน่อยแล้วกันนี่ยื่นแล้วครับนี่เริ่มพุงยื่นแล้วครับ แล้วก็อันนี้เริ่มมาโอ๊ยมันเหลืออีก3 นาที 11แล้วอะโหเน้น speed เน้นเวลาเนี่ย แล้วก็ทำเป็นกรอบแบบเดิมแล้วกันนี่กรอบแบบเดิมครับ อันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็โอเคครับ นี่ แล้วก็ ทำอันนี้อีกชั้นหนึ่งเดี๋ยว อีกแค่นี้แหละครับแล้วก็ปูแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ2 นาทีโอ้ยเสียวอ่ะ เสียวมากเลยตอนนี้นี่ทำแบบนี้ครับแล้วก็เริ่มบุ๋มเข้าไปใหม่ละเพราะเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างตัวหัวแล้วครับนี่ตัวหัวเนี่ยตัวดีเลยครับตรงตัวดีตรงที่ว่าผมคิดไม่ออกว่าหัวมันจะเป็นยังไงไงโอ้นี่โอเคครับมาปิดตรงนี้ไปเลยครับนี่ปิดไปละ โอเคแล้วก็สร้างหัวออกมาครับนี่ยื่นออกมานิดนึง นี่แล้วก็ยื่นนิดนึงครับนี่โอเค มาอันนี้เราสร้างหัวครับนี่ถ้าใครดูไม่ออกอันนี้ผมพยายามบอกนะครับว่ามันเป็นหัวนะเพราะว่าผมว่าน่าจะมีคนดูไม่ออกเหมือนกันขนาดผมยังดูไม่ออกเลย <laughs> ว่าผมกำลังสร้างอะไรนี่ตรงนี้แล้วก็ออกมาตรงนี้ครับ แล้วก็ เอา clay ดำมาไอ้มันเป็น clay สีดำไหมเนี่ยไอ้ black hardened clay เนี่ยครับ นี่แหละที่เราต้องการ นี่โอเคเอาจมูกสีดำไปแล้วกันนะครับผมไม่รู้จมูกหมี teddy bear มันเป็นสียังไงนะแต่ว่าเอาสีดำไปก่อนแล้วกัน โอเค มาแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมใส่ลูกตาเป็นหัวแล้วกันนะเป็นหมวก โอเคครับนี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราเดี๋ยวเราควรจะปิดได้แล้วครับตรงนี้นี่แล้วก็เดี๋ยวเราเอาลูกตามาก่อนครับนี่ลูกตาลูกตาอยู่ไหนลูกตาอยู่ไหนไอ้ plot weather plot time plot biome plot for อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาต้องเอานี่ color โอเคเมื่อกี้ผมเมาครับนิดนึงโอเคเนี่ยครับป๊อปป๊อปปะแล้วก็ปิดหัวครับปิดหัวเจะตัวปิดหัวแล้วเดี๋ยวต้องไปสร้างแขนนี่ครับแขนสองข้างด้วยครับประเด็นแล้วเวลาดูเวลาสิครับมันเริ่มค่อยๆหดไปแล้วครับแล้วหูก็ยังไม่มีด้วยเดี๋ยวหูเอ้ยไอหูมันสร้างไม่ยากครับมันติดนิดเดียวก็ได้แล้วครับนี่โอเคครับมากลับไปก่อนนี่ตรงนี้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 แล้วก็หูครับสร้างหูอีก2อันนะครับนี่โอเค มาสองหูสองข้างแล้วก็อันนี้ผมเวียนลงมานิดนึงดีกว่าครับให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึงครับไม่งั้นทื่อๆทีเดียวปิดทีเดียวมันจะดูแปลกๆโอเคครับแล้วก็ต่อไปก็คือแขนใช่ไหมโอเคแขนครับนี่สร้างแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับ นี่สร้างแบบเป็นก้าง stickman ไปก่อน นะครับ โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะอันนี้เอ้ยโอเคครับนี่แล้วก็ต้องแต่งเติมนิดนึงครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้แต่งเพิ่ม เฮ้ยมันเหมือนหมีเบ่งกล้ามเลยว่ะเอ้ยเอาชอบว่ะเอ้ยชอบสร้างมั่วๆแล้วแม่งเหมือนหมีเบ่งกล้ามว่ะ <laughs> เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เว้ยใช้ได้ เดี๋ยวเหมือนเปล่าวะ เหมือนเอ้ยโอเคแล้วโอเคแล้วแบบนี้ <laughs> โอ้ยหมีโคตรเท่เลย โคตรเท่เลยตรงนี้ มันเหมือนหมีเบ่งกล้ามอ่ะเดี๋ยว ผมเติมนิดนึงดีกว่าครับ ไม่เอาดีกว่าครับเหมือนผมไม่เติมนะครับนี่แหละครับเอาแบบนี้แหละครับแหม่สุดยอดแล้วครับ สุดยอดแล้วหมีผมเนี่ย teddy bear <laughs> โอ้ย โรบิน อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย dead teddy bear เอา super poop แล้วกันโอ้ยผมงง แล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้นี่เขาเปลี่ยนพื้นด้วยครับแล้วก็อันนี้ยังเป็น teddy bear งั้นผมให้โอเคครับ โอเคผมให้โอเคครับ ไหนดูซิโอ้โหอันนี้ผมว่าลายตามันมีเปลี่ยน อะไรเนี่ย เอาอันนี้ไปเลยครับไม่รู้ดูไม่รู้เรื่องเลย แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้ teddy bear ปะเป็น teddy bear ครับโอเค โอเคผม <laughs> ตกสะดุ้งนิดนึงเอ้ยคนนี้ ให้กูนะครับดีกว่าชาวบ้านเมื่อกี้ครับ โอเคครับวันนี้คนนี้ผมให้พิเศษหน่อยครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยยังนี่ตัดสินไม่ได้งั้นอันนี้ผมให้เป็น พูบเฉยๆแล้วกัน โอเคครับงั้นแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้มันมีหัวใจด้วยครับเอาโอเคไปมีโอมีหัวใจด้วย โอเคครับให้โอเคไปครับ แล้วก็อันนี้ builder ไหนดูซิ อันนี้ ให้โอเค เดี๋ยวเอ้ยอันนี้ยังเป็นเอ้ยอันนี้ให้กูนะครับให้กูอันนี้ผมยังดูแบบยังมีโอเคอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับอันตัวนี้ครับ แล้วนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ย ให้ตายสิอันนี้เขาเรียกว่าสร้างมั่วครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยผมว่า อันนี้ให้โอเคครับให้โอเคเดี๋ยวป้ายเขาเขียนว่าอะไรครับ best cookie คุกกี้เขาบอกเขาซักคุกเอ best cookie ไปครับ นี่เอ้ยอันนี้ให้กูครับให้กูดเลยครับอันนี้ สร้างค่อนข้างคมธีมโอเคอยู่ครับ มาแล้วก็อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ของผมครับ <laughs> ไอหมีเบ่งกล้าม <laughs> คนอาจจะงงอยู่ครับว่าหมีแม่งเบ่งกล้ามได้ด้วย <laughs> โอ้ย โอเคได้ที่เท่าไหร่เนี่ยได้ที่9เหรออ๋อโอเคได้ที่9ครับแล้วก็ตัวที่1ก็ได้อันนี้ไปนะครับโอเค GG ครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของธีมรู้สึกจะเป็นธีมคริสต์มาสนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ติดตามแบบว่าเวลาผมแบบอัพคลิปแบบนี้นะครับมันก็จะได้ขึ้นเตือน notification ขึ้นมานะครับแต่ว่าปกติเนี่ยผมก็จะอัพแบบยังไงอัพคลิปแบบตามเวลาที่ผมเคยกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่า 4 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ 9 โมงเช้าเสาร์อาทิตย์ยกเว้นว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นั้นมันจะมีแบบเป็นแบบพวกวันหยุดแบบนี้ผมก็จะอัพเป็น 9 โมงเช้าแทนนี้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลากันเพียงเท่านี้แล้วก็อยากเห็นมินิเกมไหนเป็นมินิเกมต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนั่นเองนะครับอ้อแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเปิดโหวตไว้อยู่นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่14ใช่ไหม ตอนนี้ผมก็ยังเปิดโหวตแล้วก็เปิดโหวตวันสุดท้ายรู้สึกจะเป็นวันที่15นะครับตอนนี้ยังโหวตว่าอยากให้ทำเป็น Series Minigame อะไรอยู่นั่นเองนะครับก็สามารถลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ตัวของลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่ใต้คลิปเลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ